เล่น RoV เครื่องแบมเลย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แบมมันของโคตรเยอะเลยเป็นระบบเหรียญทีมวัน ทีมรายวันแป๊บนึงก่อน
มา
อันนี้ก่อนทน
ทีมอะไรอ่ะชื่อทีมพี่อ่ะ
ทีมกะ ระดับหนึ่งดาวอันดับแจ่มปะล่ะ
พี่เชิญผมหน่อยดิ
ชวนเพื่อน เต็มยังวะ แป๊บนึงขอดูก่อนคนเต็มยัง แป๊บนึง ผู้เล่น สิบเจ็ดแจ่มไปเลย ชวนเพื่อน ชวน แล้วชวนยังไงวะ ชวนไม่ได้อะชวนยังไงอะ พูดกดเลยเนี่ยอ๋อนึกว่ากดเริ่มเกมเลยว่า แข่งขันโอ้โหยังไม่ได้อะไรเลยนะครับโอ้โหฮีโร่หลัก
แป๊บนึง
เอาเล่นเอาเครื่องการ์ตูนมาเล่นดิ การ์ตูนตัวนี้โคตรเกรียนอะ เนี่ยแทงโคตรแทงโคตรเกรียนตัวนี้ ทาโร่ทาโร่ วู้ก็ยังไม่มีใครมีเลยวู้ก็
มีนะ
หมายถึงเราอะ ตำแหน่งไฟเตอร์จุดเด่นว่องไวควบคุม อาร์ม แอสซัสซิน ให้มันมันขึ้น ดี ซี เลยวะเฉพาะตัวด้วย ดี ซี ตอนแมนแอสซัสซินแต่ที่รู้จุดเด่นอะ ฟาร์มโคตรไวเลย เมด แครี่ ซัพพอร์ต
เฮ้ยพี่ขอดูชื่อทีมหน่อย
ชื่อกากมาก
ชื่อกา
ใช่นั่นแหละต้องใช้ชื่อทีม ไปทัวร์นาเมนต์ไหมการ์ตูน ไปทัวร์นาเมนต์ในทีมไหม เดี๋ยวพี่จะกะว่าจะออกเนี่ยจะเข้าแคนวัดวัดธรรมพระธรรมชโย ของเพื่อนพี่
S A B E R T O O T